ที่เราจะไปร่วมทำกิจกรรมนะครับ
พ่อต่อสู้ทุกทางสร้างฐานะ เสียสละเพื่อลูกทุกวิธี พ่อเป็นช้างเท้าหน้า พาชีวิตให้ลูกนี้มีชีวิตดำรง ในโลกนี้มีพ่อให้กำเนิด ควรเชิดชูท่านไว้ให้สูงส่ง พ่ออุทิศทุกอย่าง
นะครับนี่
ด้วยรักลูกมั่นคง ขอกราบลงตรงหน้าบูชาคุณ
สารวัตรโยอยู่กลุ่มภักดีวอเตอร์นะครับ
พี่ใหม่กับเบสไม่เกี่ยว
นี้ก็มาตัวแทนกันสี่คนนะครับ
คำว่าพ่อ นี่เพราะสนอแท้ คู่กับแม่ ผู้ให้ความอบอุ่น พ่อคือความภูมิใจ
อ่าซ้อนอ่า
ลูกได้สืบสกุล
อ่าแล้วโซนสามฮะ
เนื้อนาบุญ ของบุตรสุดบูช
กลุ่มพัก
มันเป็นสิ่งที่พอทำปุ๊บเนี่ยนะฮะ
า
อาร์ พี แอล ระยอง
มันไม่ได้กลับมาเป็นเงินตา
รับผิดชอบโซนสี่บริเวณหน้าศาลาหนองยายอิน
มันไม่ได้กลับมาเป็นลาภยศสรรเสริญ มันกลับออกมาเป็นเนี่ยเป็นความสุขที่หัวใจเราทุกคนนะครับ
ถึงโรงแรมเดอะซีนะฮะ โซนสี่นะครับ
เรารักเหมือนกันเรารักรถมอเตอร์ไซค์สองล้อเหมือนกัน
กลุ่มปลวกแดงยกมือครับกลุ่มปลวกแดง
ไม่จำกัดแบรนด์ ไม่จำกัดว่ามีเงินในแบงค์เท่าไหร่ยศอะไรไม่จำกัด
ปลวกแดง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 มาแล้วโอเค
รักที่จะขับไม่ใช่ขับไปเฉยๆ
กลุ่มทุ่งเป้าหัวน้องกลุ่มอาร์
ขับไปกินเหล้าเมายาไม่มีประโยชน์
พีแอลระยองนะครับ
เราขับไปช่วยสังคมครับ
รับผิดชอบโซนสี่
ครับ
อยากจะฝากความดีฮะอยากจะฝาก
อันนี้มาจากไหนครับ
อยากจะฝากจากกลุ่มเนี้ยฮะ
ครับก็ผมเชื่อว่าเราส่วนใหญ่เลยในคนไทยณเวลาเนี้ย
โรงพยาบาลระยอง
เราเกิดในรัชกาลที่เก้า อย่าให้เสียนะครับตรงทำความดีไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มรถยนต์
จ้ะ เอาห่วงยางเล่นเลยไหม ไหนๆก็มาแล้วก็เล่นไปเลยนะครับ
กลุ่มรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มคนทั่วไป
ห่วงยางไม่ต้อง
เรามาแข่งกันครับมาแข่งกันทำความดีให้กับประเทศไทยของเราให้กับสังคมไทยของเรา
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
นะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มีอีกไหมมีอีกไหม
ขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศา
ใครยังไม่มีถุงดำใครติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ
โปรดบันดาลดลให้ ชีวิตพ่อจะจ้า ทุกเวลาขอให้พ่อเป็นสุขใจกาย